สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้อัครจะมารีวิวหลังดูเงือกน้อยผจญภัย The Little Mermaid ฉบับปี 2023 นี้ครับ เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่ปล่อย teaser ออกมารวมถึงก่อนหน้านั้นเนี่ยการประกาศผู้ที่จะมารับบทเป็น Ariel ว่าได้นักร้องสาวเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันอย่าง Halle Bailey มารับบทเป็น Ariel ในหนัง live action ของทางดิสนีย์เรื่องนี้เนี่ยต้องเป็นกระแสที่หลายคนต่างบอกว่าอาจจะผิดหวังถึงความเป็น Ariel ที่ดูแตกต่างจากฉบับความทรงจำของหลายๆคนตอนที่เป็นแอนิเมชันการ์ตูนนะครับซึ่งอัคระบอกเลยว่าอัคระไม่เคยดูเวอร์ชันการ์ตูนของหนังเรื่องนี้มาก่อนแต่พอมีกระแสเนี่ยก็ลองเข้าไปดูแต่ก็ไม่เคยตัดสินกับสิ่งที่เรายังไม่ได้ชมว่าเธอนั้นจะแสดงดีหรือจะแสดงไม่ดีหรือแม้แต่การเป็น Ariel ที่เป็นภาพจำของใครหลายๆคนว่าเธอจะต้องมีความสวยผิวขาวหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะอัคระไม่ได้มองจุดนั้นตั้งแต่แรกแต่ก็ได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดเลยว่าหลายๆคนต่างผิดหวังกับนักแสดงที่มารับบทเป็น Ariel ไม่ใช่ว่าเธอจะแสดงไม่ดีหรืออะไรแต่หลายคนมองว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะมารับบทเป็นเงือกน้อยผจญภัยกับหนังเรื่องนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดหลังจากดูจบแล้วหนังเรื่องนี้ถือว่าทำได้ดีและก็ play safe มากๆนะครับเชื่อว่าจุดประสงค์ของการดูหนังประเภทนี้ของหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่อัคระมองว่าอัคระเข้ามาดูหนังเรื่องนี้เพื่อความบันเทิงจริงๆครับเนื่องจากหนังทำออกมาให้กับทุกเพศทุกวัยได้ดูกันเนี่ยเราจะไปคาดหวังถึงความซับซ้อนของเรื่องราวเหมือนกับหนังสไตล์อื่นอย่างมาเวลเองที่อัคระชื่นชอบเนี่ยอัคระคาดหวังกับบทและสิ่งที่จะเกิดขึ้นรวมถึงความเชื่อมโยงต่างๆของหนังในจักรวาลของมาเวลเองนะครับแต่มุมมองของอัคระกับหนังเรื่อง The Little Mermaid เนี่ยอัคระมองว่าถ้าเราไปดูแล้วเรามีความสุขกับความบันเทิงสิ่งที่เป็นสไตล์ของหนังจริงๆก็คือเพลงประกอบหรือเพลงที่ Ariel ได้ร้องอย่างเพลง Part of Your World เนี่ยเราได้ฟังมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กและเราอยากจะเห็นเวอร์ชัน Live Action คนแสดงจริงๆเนี่ยเขาถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงนั้นที่มีความไพเราะและก็ตราตรึงมาตั้งแต่สมัยก่อนนั้นเนี่ยเขาจะสามารถ keep ความรู้สึกนั้นได้หรือไม่ซึ่งต้องบอกเลยว่าแฮร์รี่ทำออกมาได้อย่างดีมากกับประเด็นในเรื่องของการร้องเพลงนะครับส่วนฉากใต้น้ำใดๆทั้งหมดก็เป็นอะไรที่แบบโอเคได้มาตรฐานหลายคนอาจจะคาดหวังว่าเราอาจจะได้เห็นฉากใต้น้ำลักษณะมีความเป็นเมืองใต้น้ำคล้ายๆอควาแมนหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นแต่ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ทำให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดและก็ดูต่างออกไปนะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยการนำเสนอของผู้กำกับแต่ละคนในเรื่องของฉากใต้น้ำเนี่ยมันเป็นจินตนาการของผู้กำกับว่าเขาต้องการจะสื่อให้มันออกมาในแบบไหนซึ่งอัครมองว่าหนังเรื่องนี้พยายามคีปอะไรหลายๆอย่างในแบบฉบับการ์ตูนให้ออกมาได้มากที่สุดแต่มันก็ดูมีความแฟนตาซีมีความเพลิดเพลินและก็ดูไม่น่าเกลียดเลยครับอัครมองว่าจุดเด่นของเรื่องราวหรือจุดสนใจที่อัครดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็คือตัว Ariel เองเธอนำเสนอออกมาได้ดีทำให้เรารู้สึกลุ้นไปกับตัวเธอตั้งแต่ต้นจนจบถึงแม้ว่าจะมีองค์ประกอบบางอย่างดูไม่สมเหตุสมผลแต่การแสดงของเธอนั้นก็ถือว่าทำให้หนังเรื่องนี้รอดผ่านพ้นไปได้ รวมถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นที่หลายคนชื่นชอบนั่นก็คือเออร์ซูล่าที่รับบทโดยเมลิสซา แม็กคาร์ธีซึ่งถ้าใครจำเธอได้เนี่ยเธอเคยเล่นละครเวทีของหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ด้วยนะครับที่เธอสวมบทบาทเป็นเฮล่านั่นเองซึ่งก็ถือได้ว่าบทบาทเออร์ซูล่าเนี่ยดูโดดเด่นไม่น้อยกว่า Ariel รวมถึงฉากเออร์ซูล่าในเวอร์ชั่นที่สวยอันนี้ love มากๆสิ่งหนึ่งที่จับจุดได้ก็คือผู้กำกับร็อบ มาร์แชลเนี่ยเขาพยายามถ่ายทอดหนังเรื่องนี้ให้มีความคล้ายกับในแอนิเมชันมากที่สุดไม่ค่อยดัดแปลงฉากที่สำคัญสำคัญมากนักนะครับประเด็นนั้นจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยเคลิบเคลิ้มไปกับเรื่องราวได้แต่ก็อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกเบื่อในขณะเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเขาดูเวอร์ชันการ์ตูนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเส้นเรื่องของหนังเรื่องนี้นั่นเองอีกฉากหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฉากชุมนุมธิดาเงือกที่มาจาก7คาบสมุทรนะครับฉากนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงความสมเหตุสมผลของที่มาที่ไปของตัว Ariel ที่มาในลักษณะแอฟริกันอเมริกันได้ไม่น้อยและนั่นคือคำตอบว่าทำไม Ariel ในเวอร์ชันนี้จึงเป็นสาวคนดำที่ร้องเพลงเพราะคนนี้นั่นเองนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะลดทอนความน่าสนใจที่หนังเรื่องนี้ไม่สามารถไปเลียนแบบเวอร์ชันการ์ตูนนั่นก็คือตัวละครสัตว์ต่างๆที่มันดูสมจริงจนบางทีมันก็ขาดเสน่ห์ของสีสันเหมือนในการ์ตูนที่เราได้ดูครับแต่ตรงนี้อัครารับได้เพราะว่าผู้กำกับอยากจะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมีความสมจริงมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเซบาสเตียนสกัตเทิล รวมถึงเจ้าฟาวเดอร์ด้วยซึ่งในหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นแนวเพลงใหม่ของสัตว์ทั้ง3ตัวนี้ด้วยนะครับก็ต้องถือได้ว่าก็สร้างสีสันความสนุกในช่วงหนึ่งได้ไม่น้อยแต่ก็ต้องบอกว่าใน part ของดนตรีเนี่ยถือว่าทำได้มาตรฐานและก็ดูทันสมัยขึ้นนั่นเองหลายคนกลัวว่าเรื่องของคนผิวดำหรือคนแอฟริกันอเมริกันจะถูกยัดเยียดมากเกินไปในหนังเรื่องนี้หรือไม่เนี่ยอัครมองว่าหลังจากที่ดูจบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะฮะมันมีเหตุผลของมันอยู่ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ต้องติก็คือบางฉากก็ดูมืดจนเกินไปอีกแล้วอัครอยากให้มันดูสว่างสดใสมากกว่านี้นิดนึงฮะเพื่อที่จะดึงความน่าสนใจให้กับหนูๆน้องๆที่จะไปชมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งแนะนำอยากให้ไปดูภาพในโรงหนังที่เป็นระบบแบบ Laser Projection ครับเพราะว่าอาจจะได้ภาพที่ดูดีกว่าตามต่างจังหวัดแน่นอนส่วนของบทและเรื่องราวเนี่ยประเด็นนี้ไม่อยากพูดถึงมากครับว่าดูหนังประเภทนี้แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับบทอยู่แล้วเรื่องราวเดินทางกระชับฉับไวพระเอกนางเอกชอบกันเร็วมากอัครมองว่านำเสนอได้รวบตึงกระชับดีทำให้ไม่มีบางช่วงดูน่าเบื่อแล้วก็ไม่ได้ขยายประเด็นอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องของบทก็ play safe เช่นเดียวกัน สิ่งที่ไม่ชอบเลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบเลยด้วยซ้ำอัครดูหนังเรื่องนี้2เวอร์ชันนะฮะเวอร์ชันแบบภาคภาษาอังกฤษกับเวอร์ชันภาคภาษาไทย ต้องบอกเลยครับว่าการถ่ายทอดอารมณ์เพลงของเวอร์ชันภาษาไทยนั้น มันก็โอเคอยู่ในน้ำเสียงของโบกี้ไลออนที่เรารู้จักกันทั่วไปเธอเป็นนักร้องที่มีคุณภาพ แต่แฟนคลับโบกี้ไลออนอย่าเพิ่งว่าอัคระนะฮะเพราะว่าอัคระจะบอกว่าการถ่ายทอดบทเพลงของเจ้าหญิง Ariel ในเวอร์ชั่นของโบกี้ไลออนเนี่ยเธอทำได้ดีในแบบฉบับของโบกี้ครับแต่อยากจะให้มันสุดกว่านี้ หรือในช่วง peak ๆของเพลงเนี่ยอีกนิดเดียวครับถ้าโบกี้ทำได้เนี่ยมันจะแจ่มแล้วก็จะ perfect มากๆรวมถึงเพลงของตัวละครอื่นๆด้วยซึ่งอัคระแนะนำเลยนะครับถ้าจะไปดูแล้วเคลิบเคลิ้มไปกับทางด้านดนตรีหรือเพลงจริงๆเนี่ยแนะนำให้ดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษมากกว่าเวอร์ชันภาษาไทยซึ่งหลายคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่มีโอกาสได้ชมเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับก็ต้องรอให้ลงสตรีมมิ่งที่ Disney Plus เราจะได้สัมผัสความรู้สึกดีๆของหนังเรื่องนี้ได้เต็มเปี่ยมกว่าแน่นอนนะครับสรุปก็คือ The Little Mermaid เวอร์ชันคนแสดงของดิสนีย์ในปี 2023 นี้มีจุดเด่นหลายประการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงในฉบับของเวอร์ชันภาษาอังกฤษทำได้น่าสนใจนักแสดงที่รับบทเป็น Ariel เธอทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดไว้ถือได้ว่าเธอคือหนึ่งคนที่พร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการร้องและก็การแสดงรวมถึงตัวตนของเธอที่นำเสนอและถ่ายทอดออกมาเป็น Ariel เนี่ยนะครับไม่แย่เลยทีเดียวเชื่อได้ว่าใครไปนั่งฟังเพลงพร้อมกับดูภาพประกอบของหนังเรื่องนี้ก็ไม่เสียดายเงินถ้าเราดูเพื่อความเพลิดเพลินเหมาะกับเด็กๆลูกๆหลานๆผู้ปกครองก็อย่าลืมพาไปดูครับส่วนข้อสังเกตสิ่งที่ไม่ชอบก็คือความมีเสน่ห์ของตัวละครสัตว์ต่างๆมันดูไม่ดึงดูดเท่ากับเวอร์ชั่นการ์ตูนนะครับแล้วก็ประเด็นของเรื่องราวที่ดูรวบรัดจนเกินไปซึ่งเราก็ไม่ติดใครหวังที่จะให้บทมันมีความสมเหตุสมผลนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ให้ประเด็นนั้นกับเราไม่ได้ครับเอาเป็นว่าถ้าอัครจะให้คะแนนเต็ม 10สำหรับ The Little Mermaid เรื่องนี้นะครับอัครให้หนังเรื่องนี้ 7 สามารถทำให้อัครเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวของ Ariel ฉากสวยดีอยู่ไม่แย่ถือได้ว่ายังสร้างความบันเทิงให้กับเราได้โดยเฉพาะเด็กๆนั่นเองดังนั้นเนี่ยการไปดูหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่จุดประสงค์ของการที่จะเข้าไปดูนั่นแหละครับถ้าเราคิดว่าเราอยากจะไปดูหรือเราชื่นชอบอยู่แล้วก็ควรตัดสินใจไปดูเลยครับอย่าเพิ่งไปฟังเสียงของใครนอกจากเสียงหัวใจของเราเองรวมถึงหนึ่งการสนับสนุนจากเรามันคือสิ่งที่ทำให้ทีมงานทำหนังหลายๆเรื่องเนี่ยมีกำลังใจนะครับรีวิวหนังมันก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งในการตัดสินใจแต่การที่เราจะตอบว่าหนังเรื่องนี้ดีไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของเราด้วยเช่นกันครับเอาเป็นว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของ The Little Mermaid เรื่องนี้สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับถ้ากระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ